เออ เออ โอ้พี่งามก็พอพี่งามเอา เออไปเร็วไปเร็วใครจะไปกับพี่เวียแล้วโอ้โหอยากไปกับพี่เวียแล้ว เออเออดูพี่งาม ขึ้นรถเก็บขยะเอา เออ เออเออ ไปกับพี่เวียไหม โอ้พี่งาม <laughs> เออพี่เวียไปแล้ว เออ เออคึกคักใหญ่เลยสองพี่น้อง เออ โอ้โหโอ้โห โอ้ดูพี่งามดูพี่งาม เออพี่งามเอ้ย โอ้โหอยากไปด้วย เออ อยากไปด้วยบ่ เออ เออเออเออดันโคกใหญ่เลย เอองามตาวิ่งวิ่งไหนพี่เวียไปไหนลูก พี่เวียไปไหน โอ้โอ้โอ้เตะเตะเตะ เออพี่งามเอ้ยโอ้พี่งามอ่ะ ไปพี่งามเป็นโอ้ โอ้ อะไรลูกอยากไปกับพี่เวีย บ่ น้ำไม่ไหลด้วยเนาะ <laughs> เออ เออ เออขี้โม้ใหญ่เลย ขี้โม้ใหญ่เลย โอ้โหโอ้โหโมใหญ่เลยโอ้โหฟ้องใหญ่เลยฟ้องใหญ่เลย หนูจะไปด้วย อือหืออือหืออือหือ ไปไหน ไปกับพี่เวียนะ เออเออไปกับพี่เวียเออเอออยากไปกับพี่เวียแม่ เออเออโอ้ เออพี่งาม เอาแล้วปีนแล้วอ้า หนูอยากไปกับพี่เวียดูพี่งาม เออดูพี่งามดูพี่งาม พี่งามก็นอนอยู่นู่นแล้วอายอายไปด้วยหน่อยไปด้วยหน่อย ใครก็ได้เปิดประตูที Let's go งามตาโอ้ดูพี่งามเองเมงเลยละทุพี่งามเองเมงแล้ว ทุพี่งามนอนเองเมงแล้วนุ่น นุ่น ไปว่านั่นโอ้พี่งามลุกไม่ได้แล้วนั่นไปแล้วไปละ เอ้ยดูพี่งาม ตะเอ๋ใครวะ เออเออเออกำลังหาทางออกนะคะออกตรงไหนได้เนี่ย หนูตัวเบลเลอร์เลยหนูจะออกตรงไหนลูก หนูออกตรงไหนได้อะแม่ อะหนูออกตรงไหนได้อะเออ เออเออ ออกตรงไหนได้หนูพี่งามอยู่นู่น พี่งาม พี่งามเตะ พี่งามเตะโคกแล้ว พี่งามเตะโคกโมโหแล้วละทุก โอ้พี่งาม ดินกระจุยกระจายเลย ดินกระจุยกระจายเลยเอ้า พี่งามเดี๋ยวหลุดนะลูกไม่มีใครอยู่ด้วยนี่ อยู่กับพี่เวียพี่เวียก็จับไม่ได้ เอ็งแมงหนูห้ามออกมานะดูเอาหัวออกมาแล้วแม่ อย่าเด้ออย่าเด้อ อย่าเด้อ พี่งาม โอ้โอ้พี่งามคึกคักอยู่นู่นแล้วโอ้โหโอ้โห ดูค่ะวันนี้สองพี่น้อง เต็มคาราเบลเลย อะไรลูก พี่งามบอกหนูอยากไปเที่ยว สองพี่น้องอยากออกไปข้างนอกนะคะตอนนี้ ประท้วงใหญ่เลยนะคะ ใช่ไหม นี่เป็นการประท้วงใช่ไหมลูก โอ้ประท้วงใหญ่เลยพ่ออยู่ไหนเนาะ พ่อน้อยอยู่ไหนเนาะ พาหนูออกไปหน่อย พาหนูกับพี่งามไปเที่ยวหน่อย ไปเที่ยวบ่เที่ยวไหน ประท้วงใหญ่เลยเอายังไง โอ้ประท้วงใหญ่เลยค่ะตอนนี้โอ้โห ร้องเรียนใหญ่เลยนะคะ ร้องเรียนใหญ่เลยเอ้ยจ้า เอ้ยจ้า นี่แน่ นี่แน่ ดูพี่กับน้อง คนละมุมเลยนะคะตอนนี้ คนละมุมเลยอุ้ยอุ้ย ดากสีฟ้า ไปแล้วไปหาพี่งามแล้วหาพี่งามแล้ว ยางอุ้ยอายอุ้ยอายไปแล้ว ดูพี่งามดูพี่งามเขา อ่ะหนูไปเล่นกับพี่งามแล้วลูกไป ตีดาคนหน่อยก็นะ โอ้ตีใหญ่เลยโอ้ อันนี้ยังนี่ วาย วายอยากออกไปข้างนอกได้วาย ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ วันนี้ลมเย็นสบายมากนะคะ บรรยากาศเย็นสบาย น้ำก็ไม่ไหล หลังจากที่ทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะสองพี่น้องคึกคักค่ะ เอาไง งามตาบอกหนูเหนื่อยแล้วพี่งาม พี่งามยังไม่หยุดเหรอ เราประท้วงไม่ขึ้นเพราะว่าพ่อไม่อยู่อ่ะพี่งาม <laughs> พ่อไม่อยู่อ่ะ อะป้อ นี่แน่ เอาไงดีสองพี่น้องโอ้ ดูพี่งามดูพี่งามเอาขาออกไปข้างนอกนะ เอาหนูคุกเข่าไอ้ หนูนอนด้วยพี่งามหนูนอนด้วยนอนเหมือนพี่อะ นอนตรงไหนดีอะ พี่งามลุกทำไม นอนลงนอนลง อ่ะกอดพี่งามเอาพี่งามนอนลงนอนลงหนูขอปีนหน่อย อ๋อ ไม่ได้กอดพี่งาม2-3 วันแล้วคิดถึงจังเลย อ๋อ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  เอามามามาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นทางไหนดีเออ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 เราผิดท่าหรือเปล่าเนี่ยผิดท่าหรือเปล่าเนี่ยอ่ะ เป้รับโทรศัพท์พ่อหน่อย อ๋อ นี่แน่ นี่แน่ เตะเตะ ไอ้หลบหลบหนูหลบระวังโดนขาพี่งามนะนะนะนั่นน่ะนั่นน่ะเอานั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ ระวังโดนลูกหลงพี่งามเด้อ เฮ้ย เอาพี่งามหนึ่งสองช่ำเอ้ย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  เก่งมากเลยนะคะใส่ ปลอกขากำไลขาทั้งสองข้างนี้เพื่อ ป้องกันไม่ให้พี่งาม หลุดนะคะเพราะว่าพี่งามเนี่ยเขาโตแล้วก็เป็นเด็กหนุ่มที่ อารมณ์รุนแรงนะบางทีก็หลุดนะไม่มีใครอยู่ด้วยนะฮะ ไม่มีใครอยู่นะไม่มีใครจับพี่งามได้ด้วยนะ ใช่ไหมถ้าหลุดมานี่ ทำยังไงใครจะจับพี่งามพี่งามก็คงจะปีนออกไปข้างนอกเลยใช่ไหมล่ะ โอ้สงสัยจะนำหน้าน้องปีนออกจากคอกแน่ๆเลย ใช่ไหม ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามนะคะ ช่องงามโชค Family ด้วยนะคะ <laughs> โดนแกล้งโดนแกล้งบีบจมูก <laughs> ตำหน้าตำหน้า ไอ้ไอ้ไอ้ใส่หัวใส่หัวไม่ไหวแล้วแม่ อยากไปเที่ยวแล้วอ่ะแม่ อ้อนหน่อยได้ไหมอ่ะอ้อนหน่อยอ้อนหน่อยอ้อนหน่อย อ้อนอ้อนอ้อน